ประโยชน์ของเศษส่วนนะครับ ประโยชน์ของเศษส่วน มีอะไรบ้าง เราจะใช้เศษส่วนเพื่ออะไรบ้าง เราเรียนมาทำไมเนี่ย เศษส่วน เศษส่วนเนี่ยประโยชน์สำคัญก็คือ ช่วยให้เราคำนวณ อะไรต่างๆได้ โดยที่ไม่ได้เป็น จำนวนเต็ม ถ้าโจทย์ที่เราเจอใช้จำนวนเต็ม เราก็ใช้คณิตศาสตร์ธรรมดาได้ แต่ถ้าเกิดโจทย์ โจทย์ก็คือไม่ เวลาพูดโจทย์เนี่ยมันเหมือนกับคุณครูให้ข้อสอบเนาะ แต่คณิตศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย โจทย์จริงๆเนี่ยไม่ใช่คุณครูให้ มันคือปัญหาในชีวิตจริง คือเรามีปัญหา ที่เราต้องหาคำตอบ ปัญหาก็เป็นได้หลายเรื่องเลย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะมี ตัวอย่างให้ ก็ เศษส่วนเนี่ยก็คือใช้แก้ปัญหา แก้ปัญหา แก้ปัญหา แล้วก็หาคำตอบ หาคำตอบ ในโจทย์ที่ โจทย์ที่ มี มีเลขที่ไม่จำที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ที่มีเลข ไม่ใช่ จำนวนเต็ม โอเค เลขที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ ใช้หาคำตอบใช้แก้ปัญหา กับโจทย์ที่ เลขไม่ใช่จำนวนเต็ม เราก็จะใช้เศษส่วนได้ ถ้าเกิด เลขทั้งหมดเป็นจำนวนเต็ม ก็อาจจะไม่ต้องใช้เศษส่วน แล้วก็เศษส่วนยังบอกเราเกี่ยวกับสัดส่วนด้วย บอก เกี่ยวกับสัดส่วน เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันว่าหมายความว่าอะไร บอกเกี่ยวกับสัด ส่วน โอเค ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ฟึบฟึบฟึบ สมมติไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้ง มีเซลล์ มี เซลล์ลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซลล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดูร้อนแรงมากนะครับ เซลล์อย่างนี้ น่าสนใจมาก เราลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือลดกี่บาทกันแน่ อันนี้เนี่ยเราใช้เศษส่วนด้วย ได้ เพราะว่าเรารู้ได้ว่าลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็หมายถึง มันก็หมายถึง เอ่อ ลดสามส่วนสี่นั่นเอง ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึง หมายถึงว่าเราลด ราคา สามส่วนสี่ หรือแปลว่า หรือแปลว่าราคาใหม่ โอ้ผมเขียนลดรา ลดราคา สามส่วนสี่ หรือ ราคาใหม่จะเท่ากับ ราคาที่ลด ที่ลดจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ของ ราคา ปกติ อืมก็คือเปอร์เซ็นต์ต่างๆการลดราคาเนี่ยก็เป็นสัดส่วนเนาะซึ่งสัดส่วนเนี่ยก็อธิบายด้วย เศษส่วนได้ ในการคำนวณเนี่ยแทนที่เราจะไปคำนวณโดยการใช้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็คำนวณโดยการใช้เศษส่วนตรงนี้ สามส่วนสี่ก็หมายถึงคูณสามหารด้วยสี่ แล้วก็ใช้พวกนี้มาใช้เศษส่วนมาคำนวณส่วนลดราคาได้เวลาไปช้อปปิ้ง หรือเราอาจจะใช้ เศษส่วน ในการ เอ่อเป็นสูตรสูตรอาหาร สัดส่วนสูตรอาหาร สูตรอาหารนะครับ หรือเครื่องดื่มหรืออะไรก็ได้เราจะทำเครื่องดื่ม โอวัลติน หรือไมโลหรืออะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับอันนี้เราไม่ได้โฆษณายี่ห้ออะไรนะ โอวัลตินเย็น ซึ่งหลักสสูตรของเราก็คือต้องใช้ อ่าสูตรของเราก็คือใช้ โอวัลตินผง ผงโอวัลตินใช้ ผง ผงโกโก้แล้วกันผงโกผง เราก็ต้องใช้ผงโกโก้ อันนี้เราจะบอกว่าใช้หนึ่งส่วนสาม หนึ่งเศษส่วนสามส่วน แล้วก็ ใช้ น้ำ น้ำเปล่า สองส่วนสาม ส่วน อันนี้ก็หมายถึงว่า โอวัลตินหนึ่งแก้วเนี่ยหรือหนึ่ง หนึ่งเหยือกหรือหนึ่งอะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งโอวัลตินหนึ่งที่เนี่ยจะประกอบไปด้วย ผงโกโก้หนึ่งส่วนสามและประกอบไปด้วยน้ำเปล่าสองส่วนสาม โอเค ถ้าเราดู เห็นเลขเศษส่วนพวกนี้นะครับ แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันหมายถึงว่าอะไรเนาะ หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสาม เวลาผมพูดเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ณ ณ จุดนี้ยังไม่ได้สอน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ เข้าใจว่าคืออะไรไม่แปลก แค่อยาก ตอนนี้เรากำลัง แสดงให้ดูอยู่ว่าเศษส่วนเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรบ้าง เราเรียนไปทำไมหรือเราเอาไปใช้มันแก้ปัญหาอะไรบ้างในชีวิตจริงได้ ตัวอย่างสุดท้าย นอกจากใช้ทำสูตรชงโอวัลตินแล้วเนี่ย เราอาจจะใช้เศษส่วน คำนวณต่างๆ เช่น ค่า ค่าที่จอดรถ ที่ค่าที่จอดรถนะครับ เอ่อ ชั่วโมง ชั่วโมง ละ หกสิบบาท แล้วเราจอดรถ จอดรถ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง ครึ่ง โอเค อันนี้เราก็สามารถใช้เศษส่วนคำนวณคำตอบได้ เพราะว่าเรา เรารู้ว่าจอดค่าจอดชั่วโมงละหกสิบบาทนะครับ แล้วเราจอดไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ซึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่จำนวนเต็ม มันมีครึ่งเข้ามาด้วย หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ เราสามารถเขียนหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเป็นเศษส่วน ว่าเป็นสามเศษส่วน สอง ใช่ครับ นี่คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ คูณด้วยค่าจอดรถหกสิบบาทต่อชั่วโมง อันนี้ก็คือค่าจอดรถ ต่อชั่วโมงนะ หกสิบบาทต่อชั่วโมง แต่ คูณด้วยจำนวนชั่วโมงก็คือสามส่วนสองชั่วโมง ก็จะได้คำตอบเป็นเท่ากับ เก้าสิบบาท โอเค นี่เราก็เห็นประโยชน์ของเศษส่วนนะครับ ใช้แก้ปัญหา ในโจทย์ที่ไม่มี มีตัวเลขที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ใช้บอกเกี่ยวกับสัดส่วน ผมเติมอีกอย่าง ช่วยทำให้เราสื่อสารได้ด้วย สื่อสารเกี่ยวกับตัวเลข การสื่อสารนี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีตัวเลขสัดส่วนเนี่ย โอ้ บางทีอาจจะพูดยากเลย อาจจะต้องพูดว่า นี่นะครับ ผมมีขนมปังหนึ่งแผ่นกับอีกนิดนึง หนึ่งแผ่นกับอีกเสี้ยวแผ่น ฟังอันไหนฟังดู แม่นยำกว่า ผมบอกว่า ผมมีขนมปังหนึ่งแผ่นกับอีกหนึ่งส่วนสาม หรือบอกว่า มีขนมปังหนึ่งแผ่นกับอีกเสี้ยวแผ่น ยังไงพูดว่าหนึ่งและหนึ่งส่วนสามก็แม่นยำกว่าการพูดว่าเสี้ยวเยอะ ตัวเลขช่วยทำให้เราสามารถระบุด้วยความแม่นยำได้ว่าจำนวนที่เราพูดถึงอยู่คือเท่าไหร่กันแน่ โดยถ้าเราใช้ภาษาทั่วไปอ่ะ มีนิดหน่อย มีนิดนึง มีเยอะมาก มีเสี้ยวนึง มันคลุมเครือ เพราะฉะนั้นเราสามารถสื่อสารได้ชัดเจน โดยการใช้ สัดส่วนนะครับ สื่อสาร เรื่องจำนวนได้ชัดเจน นอกจากสื่อสารได้ก็สามารถคำนวณได้ด้วย ก็เราก็ดูการคำนวณไปสามตัวอย่างเนาะ สื่อสาร จำนวนได้ชัดเจน จำนวน ไม่เต็ม ได้ชัดเจน โอเค อันนี้ก็เป็นจริงๆประโยชน์ของเศษส่วนมีอีกเยอะมากเลยครับ แต่ว่า เราไม่สามารถเอาตัวอย่างทั้งหมดในโลกมาได้ ก็อันนี้ก็มี ตัวอย่างเล็กน้อยเพื่อให้ได้เห็นภาพครับ